สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะใน EP 2 การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนั้น เราจะไปทบทวนบทเรียนพร้อมๆกันก่อนนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เศษ7ส่วน3ลบเศษ7ส่วน6เท่ากับ ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ 6 เป็นพหุคูณของ 3 นะคะ เพราะว่า 3 คูณ 2 มีค่าเท่ากับ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เศษ7ส่วน3นะคะ เราจะคูณ 2 ทั้งเศษและส่วนค่ะ ต่อไปค่ะ เศษ7ส่วน6นะคะ เราไม่ต้องคูณนะคะ ส่วนเป็น 6 แล้วนะคะ 7คูณ2เท่ากับ 14 3คูณ2เท่ากับ 6 7ส่วน6ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ให้เรานำตัวเศษมาลบกันนะคะ 14ลบ7เหลือ 7 ส่วนคงเดิมนะคะ คือ 6 นะคะ เศษ7ส่วน6นะคะ เป็นเศษเกินนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละค่ะ โดยการนำ7มาหารด้วย 6 6 1 6 ลบกันเหลือ 1 เราจะได้ผลหารเป็น 1 ไว้ข้างหน้านะคะ เศษคือ 1 ส่วนคือ 6 ค่ะ คำตอบของเราก็คือ 1 เศษ 1 ส่วน 6 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เศษ 20 ส่วน 7 ลบเศษ 5 ส่วน 14 ส่วนของเรายังไม่เท่ากันนะคะ ให้เราพิจารณาตัวส่วนนะคะ 7 ทำเป็น 14 ได้ไหม 7 คูณ 2 นั่นเองนะคะ จะได้ 14 นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะนำเศษ 20 ส่วน 7 นะคะ คูณ 2 เพื่อให้ตัวส่วนเป็น 14 นะคะ คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ลบเศษ 5 ส่วน 14 นะคะ 20 คูณ 2 เท่ากับ 40 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 ลบเศษ 5 ส่วน 14 ค่ะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ให้เรานำตัวเศษนะคะมาลบกันนะคะ 40 ลบ 5 นะคะ เหลือ 35 ค่ะ ส่วน 14 นะคะ เศษ 35 ส่วน 14 นะคะ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เราจะเห็นว่าทั้ง 35 และ 14 นะคะ เป็นผลคูณของสูตรคูณแม่ 7 นะคะ ก็คือ 7 คูณ 5 เท่ากับ 35 แล้วก็ 14 นะคะ ก็คือ 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 นะคะ ให้เรานำ 7 ค่ะหารทั้ง 35 แล้วก็ 14 นะคะ เราจะหารด้วย 7 นะคะ 7 5 35 7 2 14 นะคะ เราจะได้เศษส่วนอย่างต่ำเป็นเศษ 5 ส่วน 2 นะคะ เศษ 5 ส่วน 2 นะคะ เป็นเศษเกินนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นจำนวนคละนะคะ โดยการนำ 5 มาหารด้วย 2 นะคะ 2 2 4 ลบนะคะ 5 ลบ 4 เหลือเศษ 1 ค่ะ เราจะได้จำนวนคละเป็น 2 เศษ 1 ส่วน 2 ค่ะ เราก็ตอบเลยนะคะ จะได้เป็น 2 เศษ 1 ส่วน 2 ค่ะ
หลังจากที่เราได้ทบทวนบทเรียนกันไปแล้ว เราจะไปเรียนการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่ง พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะ 22 ส่วน 30 ลบเศษ 3 ส่วน 5 เท่ากับ เราพิจารณาตัวส่วนนะคะ 5 คูณ 6 จะได้ 30 นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะคูณ 6 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษ 3 ส่วน 5 นะคะ 22 ส่วน 30 ลบเศษ 3 ส่วน 5 ส่วน 5 นะคะ เราจะทำให้เป็นส่วน 30 ค่ะ โดยการคูณ 6 ค่ะ เพื่อให้ตัวส่วนมีค่าเท่ากันนะคะ 22 ส่วน 30 ลบเศษ 18 ส่วน 30 22 ลบ 18 ตอนนี้ตัวส่วนของเรามีค่าเท่ากันแล้วให้นำ 22 มาลบ 18 ได้เลยค่ะ 22 ลบ 18 มีค่าเท่ากับ 4 จะได้เป็นเศษ 4 ส่วน 30 ค่ะ เศษ 4 ส่วน 30 เราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เราจะเห็นว่าทั้ง 4 และ 30 สามารถนำมาหาร 2 ได้ค่ะ 2 2 4 2 15 ได้ 30 จะได้เป็นเศษ 2 ส่วน 15 ค่ะ เราก็จะได้คำตอบเป็นเศษ 2 ส่วน 15 นะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่ 2 นะคะ เศษ 8 ส่วน 9 เรามาดูโจทย์ข้อที่ 2 นะคะ เศษ 8 ส่วน 9 ลบเศษ 14 ส่วน 18 เราพิจารณาตัวส่วนนะคะ ส่วนของเราเป็น 9 แล้วก็ 18 นะคะ เราจะเห็นว่า 18 เป็นพหุคูณของ 9 ก็คือ 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 ค่ะ ดังนั้นค่ะ เราจะนำเศษ 8 ส่วน 9 คูณ 2 ทั้งเศษและส่วนนะคะ เศษ 14 ส่วน 18 เขียนเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ 8 คูณ 2 ก็จะได้เป็น 16 9 คูณ 2 ได้ 18 ลบ เศษ 14 ส่วน 18 นะคะ 16 ลบ 14 มีค่าเท่ากับ 2 ค่ะ เป็น 2 ส่วน 18 เศษ 2 ส่วน 18 นะคะ เราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ เนื่องจาก 2 และ 18 นะคะ สามารถหารด้วย 2 ได้ลงตัวนะคะ เราจะนำ 2 มาหาร 2 แล้วก็ 18 นะคะ 2 1 2 2 9 18 จะได้เป็นเศษ 1 ส่วน 9 ค่ะ เศษ 1 ส่วน 9 นะคะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ เราก็นำมาตอบได้เลยค่ะ เป็นเศษ 1 ส่วน 9 นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ 1 ลบ เศษ 2 ส่วน 5 เศษ 1 1 นะคะ ก็คือเศษ 1 ส่วน 1 นั่นเองนะคะ ลบเศษ 2 ส่วน 5 ค่ะ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ซึ่ง 5 นะคะ เป็นพหุคูณของ 1 ค่ะ ก็คือ 1 คูณ 5 จะเท่ากับ 5 นะคะ ดังนั้นค่ะ เราจะนำเศษ 1 ส่วน 1 นะคะ คูณ 5 ทั้งเศษและส่วนค่ะ คูณ 5 ทั้งเศษและส่วนนะคะ เศษ2ส่วน5ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปค่ะ1คูณ5เท่ากับ5 1คูณ5เท่ากับ5นะคะ ลบเศษ2ส่วน5ค่ะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ให้เรานำตัวเศษมาลบกันนะคะ นำ5มาลบ2นะคะ5ลบ2เหลือ3ส่วนคงเดิมนะคะคือ5นะคะ เศษ3ส่วน5นะคะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ เราก็นำมาตอบเป็นเศษ3ส่วน5ได้เลยนะคะ ในการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ 1นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาตัวส่วนก่อนเลยนะคะ ถ้าตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราจึงจะนำตัวเศษมาลบกันนะคะ ส่วนตัวส่วนก็ยังมีค่าคงเดิมไว้นะคะ
หลังจากเรียนจบบทเรียนแล้ว นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัดที่ 6.13 หน้าที่ 16 ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เล่มที่ 2 เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะ สำหรับบทเรียนนี้ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ